ยังตกปลากินกับแม่ ไม่มีบ้านอวดหลังโตๆแบบรุ่นพี่เจ็ดเซียน บ้านต่างจังหวัด พรพรรณ เกิดปราชญ์ นอกสนามประหยัดหาปลากินเอง แทบไม่แตะเงิน นักวอลเลย์บอลหญิงตำแหน่งเซตเตอร์หรือมือเซตมากประสบการณ์ที่ติดทีมชาติมาอย่างยาวนาน และเปรียบเสมือนมันสมองของทีมชาติไทย ทำความรู้จักประวัติของชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ที่ก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมปัจจุบัน ซึ่งเธอเพิ่งอายุ ยี่สิบเก้า ปีภูมิลำเนาของชมพู่ พรพรรณ เกิดปราชญ์ เป็นชาวอีสานจากจังหวัดนครพนม สำหรับจุดเด่นการเล่นของพรพรรณนั้นก็คือ เธอเล่นค่อนข้างจะรวดเร็ว และว่องไวกว่ามือเซตคนอื่นๆ จังหวะจ่ายบอลถือว่าแม่นยำเฉียบคม รวมทั้งสไตล์การเล่นบอลแบบเอเชีย น่าจะเป็นเครื่องหมายการค้า และทำให้ฟอร์มของนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย ผลงานดีมากๆ ในเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสอง และเธอก็คือกุญแจสำคัญ เป็นอาวุธเด็ด เปรียบเสมือนมันสมอง ไอเดีย ครีเอทีฟ ของทัพนักตบสาวไทยอย่างไม่ต้องสงสัยเลย แม้ว่าปัจจุบันชมพู่ พรพรรณ นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย จะมีชื่อเสียงที่โด่งดัง เป็นที่รักของแฟนๆ ในฐานะมือเซตชั้นดี ต่อจากนุสราต้อมคำ และกลายเป็นผู้เล่นตัวหลักคนหนึ่งของทีมลูกยางสาวไทยยุคใหม่แต่ทว่าชมพู่ที่มีพื้นเพเป็นชาวอำเภอปาปาก จังหวัดนครพนม ยังไม่ลืมถิ่นฐานบ้านเกิด โดยได้เดินทางไปเยี่ยมคุณแม่ทุกครั้งที่มีโอกาส ซึ่งในอินสตาแกรมของเธอ ยังได้โพสต์เรื่องราวของตนยามกลับบ้านที่อำเภอปาปาก และใช้ชีวิตแบบบ้านๆ เฉกเช่นเดียวกับหญิงสาวชาวบ้านทั่วไปว่าทั้งนี้พรพรรณถือเป็นนักกีฬาสู้ชีวิตอีกรายหนึ่ง เนื่องจากฐานะทางบ้านค่อนข้างที่จะยากจน โดยชมพู่เป็นลูกสาวคนที่สอง จากพี่น้องทั้งหมดสองคน ก่อนหน้านี้คุณแม่ต้องทำงานขับรถแท็กซี่ รับส่งผู้โดยสารในกรุงเทพ เพื่อส่งเสียให้ลูกสาวได้ร่ำเรียน ก่อนที่นักตบลูกยางวัย ยี่สิบสาม ปี จะประสบความสำเร็จในอาชีพนักกีฬาในปัจจุบัน เราเลยมีภาพชีวิตนอกสนามของเธอมาฝากทุกคนกันค่ะ